นี่เลยนะคะ Galaxy แห่งดวงดาวค่ะ สร้างความหรูหราเลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ถ้าทางขึ้นนะคะ เวลาขึ้นลงนะคะ หรือว่าเอาไว้ทำงานนั่นเองค่ะนะคะ นี่ค่ะ แต่อันนี้เราติดเป็นออโต้ไว้นะคะ เพียงแค่ปลายมือสัมผัสค่ะ กดแช่ ปล่อย
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. Keep the same energy.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วกับช่อง AEY Auto Import วันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านนะคะมาชมกับชุดแต่งรถAlphard นะคะสำหรับรถคันนี้เป็นรถคู่กายเอเองนะคะ เราแต่งอะไรกันบ้างและข้อสำคัญวันนี้อยากจะให้ทุกท่านมาเห็นกับ ตัว Galaxy Roof แห่งดวงดาวนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะพูดเลยค่ะ ว่ามีดาวติดบนหลังคารถร่วม 800 ดวงเลยนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับชุดของแถมก่อนที่จะพาไปชมอย่างอื่น ไปชม Galaxy แห่งดวงดาวของเอกันค่ะ นี่เลยปะ
Count blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up.
นี่เลยนะคะ Galaxy แห่งดวงดาวค่ะ
Now we going.
สร้างความหรูหราเลยนะคะ ขับขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยแบบว่า ในระหว่างที่เดินทางเนี่ยค่ะ มันสร้างความเพลิดเพลิน ความแตกต่างได้ในเรื่องของความหรูหรานะคะ แล้วก็ปรับสีได้นะคะ จากแอปนะคะ ปรับสีเข้มสีอ่อนได้ ตัวนี้เนี่ยพูดเลยนะคะว่าทำด้วย handmade คือเป็นมา เขาเรียกว่าติดทีละจุดทีละจุดเลยนะคะ อันนี้ทั้งหมด800 ดาวนะคะ ขับไปเนี่ยนั่งไปเนี่ยเสมือนคล้ายๆกับนั่งรถ โรลส์รอยเลยค่ะ มีดาว 800 เม็ดนะคะ เป็นการที่ใช้ ใยแก้วนำแสงนะคะ ก็คือจะไม่มีสายไฟระยงระยายเลยนะคะทำด้วยมือนั่นเอง ดูคนขับรถเนี่ยตื่นเต้นกับหลังคามากนะคะ ใบเตยเป็นคนขับรถใช่ไหมลูก ใบเตยดูนี่อย่างนี้นี่นี่นี่ นี่เลยดูใบเตยสิ มีดาวด้วยเอาละค่ะทีนี้เราสามารถนะคะที่จะปรับเปลี่ยนสีได้นะ จากแอปจากมือถือเรานั่นเองค่ะ เราปรับเปลี่ยนสีได้นะคะนี่เห็นไหม นี่ดูสีดูสีดูสี นะคะเอาสีแดงสิ นี่เราปรับได้เราเลือกได้ เห็นสีไหม ระยิบระยับเลยระยิบระยับเลยนะคะ สีเขียวสีเขียว เห็นไหมคะค่ะตัวนี้นะคะตอนนี้ถ้าใครสนใจนะคะใช้เวลาทำคือ3วันนะคะเพราะว่าใช้มือจริงๆนะคะแล้วก็ ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 59,000 บาทนะคะช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่น ให้ส่วนลดไปเลยค่ะ 10,000 บาทนะคะเฉพาะแค่ช่วงนี้เท่านั้นในช่วงของเปิดตัว 10 ชุดนะคะสำหรับตัวดาวนี่นะคะก็จำกัดอยู่ที่10ชุดลดไป 10,000 บาทนะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นนั่นเองใบเตยนั่งดีๆเอาขึ้นมานั่งดีๆอ่ะใบเตยเห็นดาวไหมลูกใบเตยเนี่ยใบเตยนี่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 เตยดูดาวเตยรู้ไหมรู้ไหมนี่นี่บนข้างบนนี่เตย ใบเตยเอ้ยดูดาวดูดาวอุ้ยดาว <laughs> นะคะก็แล้วก็สามารถที่จะ ตั้งให้ มันกระพริบตามจังหวะเพลงด้วยนะคะสร้างความตื่นเต้นความเร้าใจแบบว่าอยากจะตืดตืดตืดในรถก็ได้ด้วยเอาซีนะคะนี่เลยค่ะปรับเปลี่ยนได้นะคะสีเสือเนี่ยเห็นไหมอันนี้สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีชมพู นะคะ แล้วก็ตั้งให้มันแบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆได้ให้เขาเปลี่ยนเองนะคะ ตั้งได้จากแอปนั่นเองค่ะสวยมากดูสิ เนี่ยสวยๆเลยอุ้ยดูดาวนี่ดูดาวดูดาว ที่สุดของความหรูหราที่สุดของความอลังการในทุกการเดินทางในรถตู้ผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัวนั่นเองเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำสั้นๆกันนะคะทุกท่านนะคะก็สนใจยังไงรีบจองคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะหรูหราประหนึ่งเสมือนคล้ายๆนั่งรถโรลส์รอยซ์เลยค่ะ
On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. On track, now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off for my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we gon' way up.
Up. Now we going way up. Now we going on track. Now we going way up. Way up. Now we going way up. Now we going. I got hits, hits band like I'm Barry Bonds. Running through the money, but the money's long. I don't love it, but I need it, keep it coming on. Only friendly, me and friends, we don't get along. I put that on my name, that I put them on. I put myself on stage as they sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear 'em just to prove you wrong. On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Way up. Now we going way up. Now we going.
นี่เลยค่ะนะคะก็ ตรงนี้นะคะถ้าทางขึ้นนะคะ เวลาขึ้นลงอย่างเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเอ๋เอาไปรับพวกญาตินะคะที่มีเป็นผู้สูงวัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต่อเติมตัวบันไดไฟฟ้านะคะ เวลาเปิดก็จะเป็นแบบนี้ เวลาปิดก็จะปิดเองอัตโนมัติค่ะ ผู้สูงวัยเวลาที่เขาขึ้นลงเนี่ยเขาก็จะสะดวกสบายนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็สนใจยังไงทักทายมาได้นะคะ ข้างละ 29,000 บาทนั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะก็เอจะทำเป็นที่วางเท้าเพิ่มนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเดินทางไกลนะคะ เอก็แบบว่ามีที่ทั้งรองน่องแล้วก็เป็นที่พักเท้าไปด้วยในตัว ค่ะ และเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีเป็นโต๊ะทานอาหารนั่นเอง เดี๋ยวนะคะ หรือว่าเอาไว้ทำงานนั่นเองค่ะนะคะ นี่ค่ะ หรือจะเอาลูกนั่งไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ไว้นั่งทานอาหารก็ได้นะคะ แล้วก็เพลิดเพลินในเรื่องของการเดินทางคิดงาน วางมือถือ นั่งทำงานผ่านมือถือก็ได้ค่ะ นี่ก็คือโต๊ะทำงานนะคะ ใบเตยสนุกไหมลูก เพลินเลยนะคะ อันนี้ก็เก็บได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูรอบคันกันนะคะ ว่ารอบคันคันนี้เราทำอะไรกันไว้บ้างอ่ะไป นี่เลยค่ะ ก็จะมีชุดแต่งนะคะโมเดลลิซ่านั่นเองค่ะ เป็นชุดแต่งงานเทียบนะคะ ค่ะ ชุดแต่งโมเดลลิซ่ารอบคัน มูลค่าอยู่ที่ 49,000 บาทนะคะ พร้อมด้วยอันนี้คันนี้นะคะ ได้มีการ wrap สติกเกอร์ใสนะคะ ในส่วนของข้างหน้าทั้งหมดและก็ wrap สติกเกอร์ใสภายในนะคะ เพื่อกันรอยนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะที่เราไป wrap มา ตัว wrap สติกเกอร์ใสนะคะ มันจะช่วยในเรื่องของรถเรื่องของอุบัติเหตุ พวกหินกระเด็นใส่นะคะ หรือโดนพวกกดโดนสีโดนอะไรที่จะทำให้สีรถเราเพี้ยนนั่นเองนะคะ มันจะปกป้องได้สมมุติว่าขับรถต่างจังหวัดบ่อยๆหินกระเด็นใส่เนี่ยมันจะชอบเกิด เป็นรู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 เงี้ยค่ะ ก็คือกระเด็นใส่สีอย่างเงี้ยค่ะนะคะทำให้สีเนี่ยมันมีการหลุดออกนะคะ แต่การ wrap ตัวนี้มันจะปกป้องสีตัวรถด้วยนะคะค่ะสำหรับตัว wrap สติกเกอร์ใสนะคะ จะแยก wrap ทั้งคันก็ได้ หรือจะแยก wrap เฉพาะแค่ส่วนหน้าคือส่วนที่เราจะเจอหินบ่อยๆ ก็ได้นะคะ ทุกท่านค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูนะคะ ก็จะติดตัวประตูท้ายออโต้ไฟฟ้าเพิ่มนั่นเองค่ะ มาเลยค่ะ นี่นะคะ ปกติAlphard เนี่ยประตูท้ายเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้รีโมทกดขึ้นมานะคะ หรือเปิดจากข้างในนะคะ ในกรณีที่ว่าปกติอยู่ข้างนอกเงี้ย เราจะต้องกดแล้วก็ยกขึ้นนะคะ แต่อันนี้เราติดเป็นออโต้ไว้นะคะ เพียงแค่ปลายมือสัมผัสค่ะ กดแช่ ปล่อย ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย ค่ะ แล้วก็ปิด นี่เลยค่ะนะคะ และนี่นะคะ ตกแต่งไฟเลี้ยวข้างนะคะ สวยงามมาก ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะ เป็นช่วยในเรื่องของรถจุดบอดของตัวรถยนต์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไฟเลี้ยววิ่ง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 เวลายูเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถที่วิ่งตรงมาก็จะเห็นรถเราอย่างชัดเจน และเพิ่มความสวยงามในตัวรถด้วยนะคะ วันนี้นำเสนอนะคะสำหรับหลายคนที่แบบว่าใช้รถAlphardอยู่นะคะจากสร้างความ ปลอดภัยมากขึ้น หรือสะดวกสบายมากขึ้น หรือสร้างในเรื่องของความหรูหรามากขึ้นก็ทักทายกันมาได้นะคะค่ะ สนใจนะคะสอบถามมาได้เลยค่ะ โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากม 14 ใกล้แยกมีนบุรีนะคะ เบอร์โทรค่ะ 0866681999 หรือ add ไลน์ @AEY Auto นั่นเองนะคะ สนใจติดตั้งอุปกรณ์ชุดแต่งนะคะ ทักเข้ามาค่ะว่าสนใจติดตั้งอุปกรณ์ชุดแต่งอย่าลืมค่ะ ตัวหลังคานะคะ มีส่วนลดไปเลยค่ะ 10,000 บาทสำหรับ 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ วันนี้ลาท่านนี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย
On track, now we gon' way up.
สวัสดีค่ะ
Now we gon' way up. Now we going on track. Now we gon' way up. Now we gon' way up. Now we going.